ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ เป็นดวงรายเดือนนะคะ เป็นดวงเดือนธันวาคม แต่ว่าเป็นสถานะคนมีคู่นะคะ มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วดูต่อได้เลยนะ ถ้าคุณโสดนะคะ หรือว่ารอรักเก่าเนี่ย เดี๋ยวเมย์จะทำนายให้ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สำหรับการแบ่งวันที่ตามราศีวันเกิดเนี่ยก็แบ่งได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณ ตำแหน่งที่สองตัวตนคนรักค่ะ สามสิ่งที่ต้องระวัง สี่พลังงานร่วมกันนะคะ ห้าสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ หกมุมมองที่เขามองคุณนะคะ เจ็ดอิทธิพลภายนอกแล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ ขึ้นเป็น The Temperance นะคะ แต่ว่ากลับหัว ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องปรับตัวนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ต้องแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ พลังงานของคุณนะ ขึ้นเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่โรแมนติกนะคะ ไม่มองว่าน่าจะมีอะไรที่เราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษนอกเหนือไปจากเรื่องความสัมพันธ์ มันอาจจะมีเวลาให้กับความรักน้อยลงนะคะ จะต้องมีการปฏิเสธกันบ้าง การว่างไม่ตรงกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้สื่อถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะ พลังงานคนรักค่ะ เป็นราชินีคทา เขาเองก็งานเยอะเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้อาจจะได้รับการโปรโมทเป็นผู้นำนะคะ ทำหน้าที่บริหารอะไรต่างๆ แล้วก็จะทำได้ดีด้วย ส่วนเรื่องความรักก็ยังมี passion นะคะ อย่างดีเลย สิ่งที่ต้องระวังก็เป็นเรื่องของภาระหน้าที่งานนี่แหละค่ะ ก็พยายามใช้ความอดทนนะคะ ต่อไป เพราะว่าคุณขยับเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ควรที่จะแยกแยะเรื่องงานจากเรื่องของความรักนะคะ ไม่เอาปัญหากลับบ้านนะ พลังงานร่วมกันนะคะ ขึ้นเป็นสามเหรียญ แต่ว่ากลับหัว ช่วงนี้หมั่นพูดคุยกันนะคะ สื่อสารอัปเดตสถานการณ์ชีวิตของกันและกันให้ดีนะคะ อย่าให้มีช่องว่างเรื่องการสื่อสารนะ สิ่งที่เขาอยากปล่อยคุณรู้เป็น The Magician นะคะ คือช่วงนี้เขาพยายามที่จะเป็นคนรักที่ดีนะคะ ควบคู่ไปกับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เขาจะพยายามแบ่งเวลาให้คุณ ถ้าคุณอยากได้อะไรให้ขอเขาได้เลย เขาจะทำให้นะคะ เขาเต็มใจนะ มุมมองที่เขามองคุณนะ เขามองคุณเป็นแปดเหรียญกลับหัว เขารู้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะซีเรียสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงิน การสร้างเนื้อสร้างตัว เขาพร้อมจะให้ที่ว่างนะคะ ให้แก่คุณ ให้เวลาคุณจัดการเรื่องตัวเองนะคะ อิทธิพลภายนอกนะคะ Ace of Pentacles กลับหัว มีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กำลัง concern เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง มองว่าเป็นคุณนะ มาดูค่ะบทสรุปนะคะ เป็นแปดคาถานะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าสื่อสารกันดีนะคะ ความสัมพันธ์จะไม่มีปัญหา เจวิลค่ะ อาจจะมีเรื่องราวที่ ไม่ค่อยที่จะทำให้คุณสบายใจเข้ามาบ้าง อุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ เผื่อใจด้วยแล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ ไพ่สี่ดาบกลับหัวนะคะ ระวังปัญหาเก่าๆเนี่ยจะวนกลับมาทำให้เราต้องแก้ไขมันอีกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักแนะนำว่าอย่าพูดถึงเรื่องความผิดเก่านะคะ ไม่ว่าจะของเราหรือของเขา แล้วก็ปิดท้ายด้วยห้าเหรียญนะคะ หมายถึงคู่รักที่พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ถ้าคุณมีอะไรปรึกษาหารือกันเมย์มองว่าคุณทั้งคู่จะมีความสามัคคีแล้วก็ช่วยเหลือกันได้นะคะ มาต่อกันนะคะไพ่ Oracle You deserve love นะคะ Red flag แล้วก็มี Deception คุณสองคนค่ะ มีโอกาสจะได้แก้ไขนะคะ ในเรื่องราวที่เคยทำผิดพลาด แล้วก็อาจจะเคยปิดบังกันนะคะ เมื่อเคลียร์กันแล้วเนี่ย ก็ไปต่อกันได้แบบยาวๆนะ คำแนะนำนะคะ In the near future no need to worry แล้วก็มี let go ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ หัดปล่อยวางนะคะ อย่าซีเรียสกับทุกอย่าง ไม่ต้องพยายามควบคุมทุกอย่าง แล้วก็มีอะไรคาใจเคลียร์กันได้ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องวิตกกังวลนะ ในอนาคตนะคะ วันนี้เราปิดท้ายกันที่ข้อความจากคนรักนะคะ อาจจะเป็นเราบอกเขาหรือว่าเขาฝากมาบอกเรานะคะ I replay our conversations over and over ก็มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งอะนะคะที่ ย้อนกลับไปอ่านนะคะ ข้อความเก่าๆที่เคยคุยกันนะ ถ้าคุณงอนกันโกรธกันอยู่เนี่ย อยากให้รู้ว่าคิดถึงกันนะคะ ถ้าใครชอบคำทำนายพิมพ์น้อมรับได้เลย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเนี่ย แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ยินดีนะ ไลน์มีขึ้นให้ตรงน้องหมีนะคะ มุมซ้ายนะคะ พิมพ์ตามได้เลย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะอ่าแล้วก็ถ้าไม่สะดวกจะพิมพ์ก็สามารถที่จะ ย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะคะ ขึ้นให้เป็น คิว อาร์ Code นะคะ แอดได้เลยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ